สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ่นพาชมสินค้าเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะคะ สินค้าใหม่ค่ะเพิ่งเข้ามาเลย ตัวนี้นะคะเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าแบบคานล่างของใหม่นะคะสำหรับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L32 L34 L36 นะคะ ราคาเพียง 36,500 บาทนะคะสำหรับ L4018 ค่ะ 37,500 บาทนะคะ ใส่คูโบต้า L45 L4708 ก็ได้นะคะมีนะ 39,500 บาท หรือสำหรับ L5018 ค่ะ 40,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่นะคะ สวยมากๆตัวนี้งานสวยนะคะ โครงสร้างแน่นหนา อะไหล่อุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะคะ ติดตั้งง่ายนะคะนี่ค่ะ เป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างของใหม่สำหรับรถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะท่านใดมองหากันอยู่นะ ชุดใบมีดดันดินหน้านะคะสำหรับคูโบต้า L32 L34 L36 L40 L47 L50 หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่แล้วนะคะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ 081 046 2640 ค่ะ